สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 มี 5 มี 1 มี 0 มี 7 แล้วก็ 2 นะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น 5 นะ 5 กับ 8 นะคะ เราก็มาเจาะ 5 กันนะคะ ก็จะมีนะคะ 53 52 50 นะคะ ส่วนเด่น 8 นะคะ ก็จะมีนะคะ 48 68 83 38 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 53 52 48 นะคะ 38 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้าแอดมินขีดก่อนนะคะ แต่ขอแอดมินก็ตัวที่แอดมินลงคลิปไปนานแล้วแอดมินลงให้ตั้งแต่วันที่ 11 นะพี่น้องกลัวตัวเลขอั้นไปนะคะ ส่วนตัวนี้เพิ่งได้มานะคะ ตัวเลขลับนะ อาจารย์แอดมินโทรมานะคะ กลัวไม่ทันนะคะเนาะพี่น้อง แอดมินก็รีบอัดคลิปนะคะ ไม่รู้จะทันไหมพี่น้อง ไม่รู้จะโดนเลขเขาไหมแม่แม่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะแอดมินยังไม่ได้ดูเลขแม่ๆเขานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า